อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ให้เราได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามานั่งลง และสงบจิตสงบใจที่จะฟัง พระคัมภีร์ที่เราจะอ่านในเวลาเช้าของทุกๆวัน พร้อมทั้งฟังคำป่าวประกาศในพระวจนะของพระเจ้า ขอให้พวกเรานั้นทุกคนที่จะสงบจิตสงบใจ คุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดีขอพระองค์ ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิด กับพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า สำหรับเวลานี้ให้เรามาฟังใน วิวรณ์บทที่สิบเก้าข้อหนึ่ง หลังจากข้าพเจ้าได้ยินเสียงเหมือนกับเสียงของมหาชนที่ดังสนั่นอยู่ในสวรรค์ กล่าวว่าฮาเลลูยาความรอดพระสิริและฤทธานุภาพเป็นของพระเจ้าของเรา สดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดข้อหนึ่งผู้ที่อาศัยอยู่ณที่กำบังขององค์ผู้สูงสุดจะอยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ อาเมนให้เรามา ฟังในคำป่าวประกาศ ในพระวจนะของพระเจ้านะคะ คำป่าวประกาศเพื่อลูกหลานของข้าพเจ้า ไม่มีสิ่งใด ที่ให้ผลลัพธ์ที่ดียิ่งกว่าคำอธิษฐานเพื่อลูกหลานของท่านถ้าหากท่านกังวลเรื่องลูกหลานของท่านขอให้ใช้คำอธิษฐานนี้อธิษฐานเผื่อพวกเขาทุกวัน พระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของข้าพระองค์ที่ทรงตรัสถึงลูกหลานของข้าพระองค์ถ้อยคำที่กล่าวไว้ว่าการงานของข้าพระองค์จะได้รับรางวัลและลูกหลานของข้าพระองค์จะกลับออกมาจากบ้านเมืองของศัตรู พระองค์ทรงสัญญาว่าพระองค์จะเป็นผู้ที่สอนพวกเขาเพื่อพวกเขาจะดำเนินอยู่ในสันติสุขของพระองค์ เพราะข้าพระองค์ยินดีในพระบัญญัติของพระองค์ พระองค์จึงทรงตรัสว่าลูกหลานของข้าพระองค์จะมีความชื่นชมยินดีพระองค์จะทรงอวยพระพรพวกเขา ในวันต่อวัน พระองค์ทรงสัญญาว่าจะเทวิญญาณของพระองค์เหนือลูกหลานของข้าพระองค์ จะเทพระพรของพระองค์ลงเหนือเชื้อสายของข้าพระองค์ และสักวันหนึ่งพวกเขาจะพูดขึ้นว่าฉันเป็นกรรมสิทธิ์ของพระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์จะไม่ทรงลืมพวกเขา เพราะว่าพระองค์ได้สลักชื่อของพวกเขาไว้บนฝ่ามือของพระองค์แล้ว และพระองค์จะทรงทำลายทุกสิ่งที่พยายามทำลายพวกเขา พระบิดาเจ้าข้า พระองค์ทรงสัญญาว่าจะช่วยลูกหลานของข้าพระองค์ให้รอด ข้าพระองค์ขออ้างสิทธินั้น ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงตรัสว่าพระวิญญาณของพระองค์ทรงอยู่กับข้าพระองค์ และถ้อยคำของพระองค์ซึ่งใส่ไว้ในปากของข้าพระองค์จะไม่พรากไปจากปากของข้าพระองค์ หรือจากปากลูกๆของข้าพระองค์ หรือจากหลานๆของข้าพระองค์ พระเมตตานิรันดร์ของพระองค์จะอยู่กับพวกเขา ขอบคุณพระองค์สำหรับพระสัญญาอันล้ำค่าของพระองค์สำหรับลูกหลานของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ยืนเคียงข้างพวกเขาอ้างสิทธิของพวกเขา และเชื่อว่าพระองค์จะนำพวกเขาให้ผ่านไปได้เพื่อข้าพระองค์ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงสัญญาว่าจะปกป้องคุ้มครองลูกหลานของลูกทุกคน ขอให้พวกเราทุกคนที่จะอธิษฐานทูลต่อพระองค์สำหรับลูกหลานทุกคน พระองค์ได้สลักชื่อของพวกเขาทุกคนไว้บนฝ่ามือของพระองค์แล้ว ทำให้ลูกเชื่อมั่นว่าพระองค์นั้นจะไม่ทรงทอดทิ้งลูกหลานของลูก ที่พระองค์จะทรงรักและคอยปกป้องคุ้มครองเขาคอยสอนเขาทุกๆเวลาลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ พระบิดาเจ้าข้าจิตวิญญาณของข้ากระหายหาพระองค์ดุจฟางน้อยกระหายหาน้ำพระองค์ทรงเป็นความปรารถนาแห่งจิตใจของลูกทุกคนที่อยากสรรเสริญพระองค์ พระองค์ทรงเป็นโล่กำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นผู้เดียวที่ลูกทุกคนรักและเทิดทูน ทรงเป็นความปรารถนาแห่งจิตใจของลูกทุกคนที่อยากจะสรรเสริญพระองค์ ลูกขอมอบทุกสิ่งแก่พระเยซู ยอมถวายด้วยความยินดี ลูกจะรักและพึ่งพาพระเยซูต่อพระพักตร์ตลอดชีวี ลูกขอมอบทุกสิ่งแต่พระเยซู ลูกขอมอบเอ่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกมีอยู่ กับพระองค์ ความสุขในโลกนี้ ลูกละทิ้งแล้ว ขอพระองค์ทรงโปรดรับลูกทุกคนด้วยเถิด ลูกทุกคนมอบทุกสิ่งแด่พระเยซูที่จะให้เป็นสมบัติของพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำลูกทุกคนตามพระประสงค์ ลูกขอมอบทุกสิ่งแด่พระเยซูถวายทั้งกายและจิตใจ ขอได้โปรดประทานความรักและเมตตา ให้พระพรของพระองค์หลั่งไหลลงมาสู่ลูกทุกคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ มอบทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกมีอยู่เป็นสมบัติของพระองค์ พระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ทรงเมตตาที่จะปกป้องคุ้มครองลูกทุกคนและลูกหลานของลูกทุกคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ลูกกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักลูกหลานของลูก ทำให้ลูกไม่ห่วงใยเพราะพระองค์ทรงดูแล ลูกๆขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา พี่น้องคะ ให้เรามาสงบจิตสงบใจและ ตั้งใจทูลต่อพระองค์ที่จะอธิษฐานเพื่อประเทศอิสราเอลขออภัยค่ะ ประเทศอิสราเอลนะคะ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้าข้า ได้โปรดเมตตาช่วยประเทศอิสราเอลด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ลูกทุกคนรักและห่วงใย ประเทศอิสราเอลและประชาชนอิสราเอลทุกคนที่กำลังได้รับภัยจากศึกสงครามในครั้งนี้ พระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ทรงเมตตาที่จะสถิตอยู่กับประเทศอิสราเอล ปกป้องคุ้มครองประเทศอิสราเอล ให้แคล้วคลาดจากสงครามในครั้งนี้ สัตว์อาวุธต่างๆที่ฝ่ายตรงข้ามส่งมาทำลาย ขอให้อาวุธนั้นหมดฤทธิ์อำนาจลงที่จะไม่เข้ามาทำลาย บ้านเมืองในประเทศอิสราเอลและ ทำให้ผู้คนบาดเจ็บล้มตาย ลูกเชื่อและไว้วางใจว่าพระองค์นั้นทรงรักและปกป้องประเทศอิสราเอลอยู่ สงครามนี้จะต้องยุติลง เพราะพระองค์ที่จะทำให้ทุกประเทศ อยู่ด้วยความสงบและไม่เกิดสงครามโลกขึ้น ลูกๆทุกคนเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะช่วยได้ นอกจากพระองค์ผู้เดียว ลูกขอขอบพระคุณที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งประเทศอิสราเอล ให้เขามีมาจนถึงทุกวันนี้ ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกและทุกประเทศทั่วโลกที่จะให้อยู่ด้วยกันรักกัน และมีความสันติสุข ลูกกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงประทานให้กับทุกคนในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ